สวัสดีครับทุกคน สงครามที่มารีนฟอร์ดคือจุดที่พีคที่สุดแล้วใช่ไหมครับ ถ้าผมจะบอกว่าทั้งหมดนั่นเป็นแค่การอุ่นเครื่องละ ไปดูบทสรุปที่แท้จริงของวันพีชที่จะสั่นสะเทือนโลกยิ่งกว่าที่คุณเคยจินตนาการ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปสู่ทฤษฎีสุดล้ำลึก หรือการคาดเดาอันบ้าคลั่งเกี่ยวกับบทสรุปของวันพีชเราต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้น กลับไปที่คำประกาศสิทธิ์จากปากของชายผู้สร้างตำนานนี้ขึ้นมาเอง อาจารย์โอดะ เขาได้ให้คำมั่นสัญญาที่ชัดเจนและหนักแน่น กับพวกเราเอาไว้มาอย่างยาวนานแล้วครับ คำกล่าวที่กลายเป็นตำนานเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2012 เมื่ออาจารย์โอดะบอกเอาไว้ว่า สิ่งหนึ่งที่กระตุ้นให้ผมวาดวันพีชต่อไปคือ ผมต้องการวาดภาคสุดท้าย ภาคสุดท้ายจะน่าทึ่งมาก จนทำให้ภาคมารีนฟอร์ดดูเหมือนไม่มีอะไรเลย ใช่แล้วครับ เขาใช้คำนี้จริงๆ แถมยังบอกด้วยซ้ำว่ามารีนฟอร์ดเป็นแค่การเดินทางเสริม ที่เขาไม่ได้คาดคิดด้วยซ้ำว่ามันจะดังเปรี้ยงปร้างขนาดนี้ นี่ไม่ใช่แค่การโปรโมทสร้างกระแส แต่มันคือสัญญาใจที่อาจารย์โอดะมีต่อแฟนๆทั่วโลก และเขาก็ย้ำคำสัญญานี้อีกครั้งในช่วงที่ภาควาโนะกำลังเดือดสุดๆ โดยบอกว่า ผมจะวาดการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของวันพีซมันจะน่าตื่นเต้นมาก การตอกย้ำซ้ำๆตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมา มันแสดงให้เห็นถึงแผนการอันยิ่งใหญ่ และทะเยอทะยานที่ถูกวางเอาไว้อย่างดีสำหรับบทสรุปของมหากาพย์เรื่องนี้ การที่อาจารย์โอดะกล้าพูดลดทอนความสำคัญของภาคที่ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายอย่างภาคมารีนฟอร์ดถือเป็นกลยุทธ์สำคัญเลยครับ มันคือการปรับจูนความคาดหวังของพวกเราทุกคน เขาไม่ได้แค่บอกว่าสงครามสุดท้ายจะใหญ่กว่า แต่กำลังส่งสัญญาณว่าไม้บรรทัดที่เราใช้วัดความยิ่งใหญ่กำลังจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มารีนฟอร์ดคือสงครามที่เน้นอารมณ์และภารกิจส่วนตัวเพื่อช่วยคนคนเดียว แต่สงครามสุดท้ายจะเป็นสงครามระดับโลกที่จะสั่นสะเทือนรากฐานและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล ดังนั้นก่อนที่เราจะจินตนาการถึงความยิ่งใหญ่ที่ยังมาไม่ถึง เราต้องย้อนกลับไปมองมาตรฐานที่สงครามครั้งก่อนได้สร้างไว้ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงมหาสงครามสุดยอด หรือภาคมารีนฟอร์ดนั่นเอง นี่ไม่ใช่แค่เหตุการณ์สำคัญ แต่มันคือไม้บรรทัดที่เราจะใช้วัดทุกความขัดแย้ง ความสูญเสียและแรงกระเพื่อมที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ การถอดรหัสภาคนี้อย่างแบบเจาะลึก จึงเป็นกุญแจสำคัญสู่มหากาพย์สุดท้ายที่อาจารย์โอดาสัญญาไว้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าภาคมารีนฟอร์ดคือ ความขัดแย้งที่สำคัญที่สุดของวันพีซจนถึงปัจจุบัน และเป็นจุดสุดยอดของเรื่องราวก่อนช่วง time skip หน้าที่หลักของมันคือ การเป็นบทเรียนแห่งการเติบโตสำหรับลูฟี่ เป็นครั้งแรกที่กัปตันของเราต้องเผชิญหน้ากับความอ่อนแอของตัวเองอย่างหมดรูป การสูญเสียเอสและหนวดขาวต่อหน้าต่อตา ได้ทำลายหัวใจของเขาจนแหลกสลาย และกลายเป็นบทเรียนสุดโหด ที่ผลักดันให้กลุ่มหมวกฟางต้องยอมรับว่าพวกเขายังไม่พร้อมสำหรับโลกใหม่ หัวใจหลักที่ทรงพลังที่สุดของภาคนี้คือธีม เจตจำนงที่ถูกสืบทอดครับคำพูดสุดท้ายของหนวดขาวไม่ได้แค่ยืนยันว่าวันพีชมีอยู่จริง แต่มันคือการประกาศก้องว่าผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของโรเจอร์จะต้องปรากฏตัวขึ้น ซึ่งแทนที่จะดับไฟแห่งยุคสมัยโจรสลัด กลับยิ่งโหมกระพือให้มันลุกโชนยิ่งกว่าเดิม เช่นเดียวกับเจตจำนงของเอสที่ถูกส่งต่อไปยังซาโบ พี่น้องร่วมสาบานอีกคน แก่นเรื่องนี้คือหัวใจของวันพีชและมันจะเป็นศูนย์กลางของสงครามครั้งสุดท้ายอย่างไม่ต้องสงสัย ในแง่ของสเกลความยิ่งใหญ่ มารีนฟอร์ดได้สร้างมาตรฐานใหม่ ด้วยการลากตัวละครระดับพระกาฬมาไว้ในที่เดียวกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสามพลเอก เจ็ดเทพโจรสลัด จักรพรรดิหนวดขาวพร้อมเหล่าผู้บัญชาการหน่วย หรือแม้กระทั่งผู้เล่นคนสำคัญในอนาคตอย่างหนวดดำและแชงการรวมตัวครั้งประวัติศาสตร์นี้ สร้างความรู้สึกถึงสเกลที่ใหญ่โตมโหฬารและเดิมพันที่สูงลิ่วอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน แน่นอนว่าถึงจะสุดยอดแค่ไหน มารีนฟอร์ดก็ไม่ใช่ภาคที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติครับ แฟนๆ หลายคนก็มองย้อนกลับไปแล้ว ชี้ให้เห็นถึงจุดที่น่าขบคิด อย่างเรื่องสเกลพลังที่ยังดูไม่เข้าที่เข้าทาง โดยเฉพาะเมื่อระบบฮาคิยังไม่ได้ถูกอธิบายอย่างชัดเจน หรือการต่อสู้หลายคู่ที่ถูกตัดจบนอกจอ ซึ่งถูกมองว่าเป็นทางลัดของผู้เขียนในการจัดการตัวละครมหาศาล และการที่ขาดกลุ่มหมวกฟางแบบครบทีมก็ทำให้แฟนๆ บางส่วนรู้สึกเหมือนขาดอะไรไป แต่ข้อสังเกตเหล่านี้ไม่ใช่แค่ข้อบกพร่องครับ มันคือข้อมูลล้ำค่าที่กำลังบอกใบ้เราว่า อาจารย์โอดะจะสร้างโครงสร้างของสงครามครั้งสุดท้าย ให้แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เขาไม่สามารถพึ่งพาทางลัดแบบเดิมได้อีกต่อไป เมื่อเดิมพันและความคาดหวังของผู้ชมสูงขึ้นไปอีกระดับ การต่อสู้ที่ทุกคนรอคอยอย่างโซโลปะทะมิฮอหรือการทำความฝันของอุซปให้เป็นจริง จะถูกปล่อยให้เกิดขึ้นนอกจอไม่ได้อีกแล้ว นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมมหากาพย์สุดท้ายถึงต้องยาวนานและซับซ้อนกว่ามารีนฟอร์ดหลายเท่าตัว ลืมภาพสงครามที่จบในสมรภูมิเดียวไปได้เลยครับ เพราะสิ่งที่กำลังจะมาถึงมันคือสงครามโลกของจริง มันคือสงครามห้ำหั่นที่จะกลืนกินโลกทั้งใบ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะแบ่งออกเป็นแนวรบใหญ่ๆที่อาจเกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้งสงครามบนเกาะโจรสลัด ที่หนวดดำอาจต้องปะทะกับกองทัพเรือและครอสกิล และสงครามกองทัพปฏิวัติ การเผชิญหน้าระหว่างคณะปฏิวัติของดราก้อน และภาคีอัศวินเทพของรัฐบาลโลก แล้วกลุ่มหมวกฟางละ พวกเขาคือตัวแปรสำคัญที่จะเชื่อมทุกความขัดแย้งเข้าไว้ด้วยกัน กองเรือใหญ่หมวกฟางจะไม่จำกัดตัวเองอยู่แค่แนวรบเดียว แต่จะเคลื่อนพลจากเกาะเอลบัฟเพื่อเข้าร่วมศึกตามลำดับ โดยมีชนวนเหตุจากเรื่องส่วนตัวไม่ใช่อุดมการณ์ทางการเมือง ซึ่งอาจจะเป็นการที่รัฐบาลโลกเปิดศึกกับลูฟี่หรือพันธมิตรคนสำคัญของเขา เป็นการสร้างภาพซ้อนทับกับเหตุการณ์จับกุมตัวเอสในอดีตอีกครั้ง และแล้วเราก็มาถึงศูนย์กลางของพายุทั้งหมด ศัตรูที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อำนาจ ตัวตนที่ลึกลับและทรงพลังที่สุดในเรื่องท่านอิม ผู้ปกครองเงาของโลกที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ว่างเปล่าอย่างเย้ยหยัน การเปิดเผยตัวตนของท่านอิมคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่สุด ซึ่งผูกโยงกับการเปิดเผยประวัติศาสตร์ร้อยปีแห่งความว่างเปล่าอย่างแยกไม่ออก เพราะความลับที่รัฐบาลโลกพยายามปกปิดจนต้องล้างบางเกาะโอฮาร่า ก็คือเรื่องราวการขึ้นสู่อำนาจของท่านอิมนั่นเอง ถ้าลูฟี่คือแสงสว่างแห่งรุ่งอรุณ ชายคนนี้ก็คือเงาสะท้อนในกระจกด้านมืดของหนวดดำ เขาไม่ใช่แค่จักรพรรดิอีกคนที่ลูฟี่ต้องข้ามผ่าน แต่คือคู่ปรับคนสำคัญที่สุดในเชิงอุดมการณ์ เขาคือตัวแทนของโชคชะตา และความทะเยอทะยานที่ชั่วร้าย ในขณะที่ลูฟี่คือตัวแทนของอิสรภาพและพรหมลิขิต การปะทะกันของทั้งสอง จึงเป็นการต่อสู้เพื่อนิยามความหมายที่แท้จริงของเจตจำนงแห่งดี และน่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อชิงตำแหน่งราชาโจรสลัด ก่อนที่ผู้ชนะจะได้เผชิญหน้ากับพระเจ้าของโลกอย่างแท้จริง เมื่อฝุ่นควันจากมหาศึกครั้งประวัติศาสตร์จางลง โลกของวันพีชจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป บทสรุปที่แท้จริงมันไม่ได้จบลงแค่ที่ชัยชนะ แต่มันคือโลกใบใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นจากซากปรักหักพังของระบอบเก่า มันคือจุดที่ความฝันของกลุ่มหมวกฟางทุกคนจะกลายเป็นจริงพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นแผนที่โลกของนามิ การกลับไปพบลาบูนของบรูหรือออนบลูของซันจิที่เกิดจากการทำลายเรดไลน์ และที่สำคัญที่สุด คือการนำประวัติศาสตร์ที่แท้จริงกลับคืนสู่โลกของโรบิน แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าส่วนไหนของมหาสงครามครั้งสุดท้ายจะพีคที่สุด หรือมีทฤษฎีอะไรที่อยากจะแชร์อีก คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการผจญภัย และเรื่องราวสุด Exclusive จากโลกวันพีชครับ และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ